สัมภาษณ์ไพ่ 6 คำถาม เมื่อเราได้สำรับไพ่มาใหม่ เราจะทำความรู้จักกับไพ่ได้ยังไง เราต้องตั้งคำถาม ในวันนี้ก็จะมีตัวอย่างคำถาม 6 คำถามที่จะทำให้เราได้รู้จักไพ่นะครับ คำถามที่ 1 คุณคือใคร แล้วก็จับไพ่1ใบ ถ้าได้ไพ่เป็นเมเจอร์มาเราก็ดูตามบุคลิกของไพ่ ก็จะรู้ว่าไพ่สำรับนี้ของเราเนี่ยมีลักษณะบุคลิกยังไง หรือเขาคือใครนั่นเองนะครับคำถามที่ 2 คุณมีความสามารถทั่วไปคืออะไรนะครับ แล้วก็จับไพ่1ใบ ก็ไพ่ที่ได้ก็จะบ่งบอกถึงความสามารถทั่วๆไปของไพ่สำรับนี้นะครับคำถามที่ 3 คุณมีความสามารถพิเศษคืออะไร แล้วก็จับไพ่1ใบนะครับสำหรับคำถามนี้ก็จะบอกความสามารถพิเศษหรือความสามารถเฉพาะทางของไพ่สำรับนี้ของเรานะครับคำถามที่ 4 คุณทำงานเยอะๆแล้วเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จับไพ่1ใบนะครับคำถามนี้จะบ่งบอกว่าเวลาถ้าเกิดเราใช้เขามากๆ เขาทำงานมากๆแล้วเนี่ย เขาจะเหนื่อยง่ายไหม หรือเขาจะแบบชอบที่จะแบบทำงานลุยๆ หรือจะชอบแบบไหนอะไรเงี้ย ลักษณะการทำงานของเขานะครับคำถามที่ 5 คุณสามารถทำงานร่วมกับไพ่ชุดอื่นๆได้ไหมนะครับ หรือว่าอย่างไรนะครับ แล้วจับไพ่1ใบนะครับ ไพ่นะครับก็เหมือนกับคนนะครับ ว่าจะชอบทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีไหม หรือว่าไม่ชอบทำงานร่วมกับไพ่สำรับอื่นเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะต้องจับไพ่1ใบ แล้วก็ดูว่าจะเป็นไพ่บุคคล ไพ่ถ้วย ไพ่ดาบนะครับ ถ้าเป็นไพ่ถ้วยก็ความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับคำถามสุดท้ายนะครับคำถามที่ 6 ความสัมพันธ์ของเรากับไพ่สำรับนี้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จับไพ่1ใบนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เป็นคำถามที่สำคัญนะครับว่าไพ่ใบเนี้ยรู้สึกยังไงกับเรา หรือเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไพ่มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ขอจบคำถามทั้ง 6 เป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนใครจะสัมภาษณ์แล้วเพิ่มคำถามอื่นด้วย ก็ นึกตามความชอบได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงหรือทำความรู้จักไพ่ของเราได้ดีนะครับ สุดท้ายนะครับ เครดิต อาจารย์บัญชา